การวางแผนชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และแผนชีวิตที่ดีก็จะเป็นของคนที่มีการวางแผนที่ดีเท่านั้น บางคนนะคะ ตอนที่ซื้อประกันกับพี่ บางทีไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าจะใช้เคลมได้จริง หรือว่าเรื่องร้ายๆต่างๆ จะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่วันนี้พี่จะเล่าให้ฟังนะคะ เคสของพี่นะคะ ก็จะมีคนที่ทำประกันเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่าคนรวยมากเลยคนหนึ่งเลยนะคะ เรียกว่ามีเงินเนี่ยหลายๆสิบล้านเลย แต่ทีเนี้ยวันหนึ่งนะคะเขาเกิดทุพพลภาพจากร่างกายชีวิตปกติเลยค่ะ ก็คือทำงานเก่งมากแข็งแรงมากสาเหตุเกิดเนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุหรืออะไรเลยนะคะ เป็นเพียงแค่เหมือนออกกำลังกายธรรมดา แต่ว่าการทำงานของระบบประสาทต่างๆ ของร่างกายอ่ะมันเหมือนกับว่าผิดปกติไป อาจจะเกิดความเครียดสะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันเกิดจากอะไร แต่สุดท้ายเนี่ยเท่าที่พี่รับรู้มาเนี่ยเขาเดินไม่ได้อะมานานแล้วนะคะ คือจำเป็นต้องนั่งรถเข็นตลอดเลย แต่เขายังรับรู้ทุกๆอย่างนะคะ พูดคุยทานข้าวอะไรได้ปกติแต่ไม่สามารถเดินได้แล้วนะคะ คือวันนี้อย่างสมมุติว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีในการวางแผนซื้อประกันเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็จะมีในส่วนของการจ่ายสินไหมเข้ามาหลายรูปแบบเลย ข้อแรกนะคะที่ลูกค้าคนนี้จะได้ก็คือ 1. เขาจะได้ความคุ้มครองกรณีที่เขาสูญเสียความสามารถในการหารายได้ สิ่งที่เขาจะได้รับอย่างแรกเลยจากประกันนะคะ ประกันทุกตัวที่ซื้อภายใต้ชื่อเขา เขาไม่ต้องจ่ายเบี้ยค่ะ แต่ความคุ้มครองที่เขาต้องได้รับผลประโยชน์ที่เขาจะต้องได้รับจากกรมธรรม์เดินหน้าต่อค่ะ บริษัทประกันเป็นคนจ่ายเบี้ยแทนเขา ข้อ 2 นะคะ เนื่องจากเขามีการซื้อประกันสุขภาพเอาไว้ด้วย กรณีที่เขาต้องไปหาหมออย่างเงี้ย มันก็มีประกันสุขภาพอะค่ะ คอย support เขาอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาซื้อมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่เขายังแข็งแรงเป็นหนุ่มๆอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องกังวลใจเรื่องในส่วนของค่าใช้จ่ายเวลาไปหาคุณหมอเลย ข้อ 3 นะคะทุกคน วันนี้สัญญาที่เขาซื้อมันมีบางตัวที่ต้องคืนเงินเขาระหว่างทางด้วย และลูกค้าคนนี้เป็นคนที่มีตังค์เขาซื้อทุนสูงค่ะ ทุกๆปีนะคะ บริษัทจะมีการคืนเงินให้เขาอะค่ะ อย่างน้อยๆ ปีละ 300,000 บาทนะคะ ทุกๆปีจนกว่าสัญญาเนี้ยจะจบลง หมายความว่าเขาไม่ต้องจ่ายเบี้ยไม่พอ สัญญาต้องคืนเงินเขาอะค่ะ ปีละ 300,000 จะคืนเงินเข้าไปจนจบสัญญาเลย เขาจบสัญญาปีที่ 20 เขามีเงินก้อนอีกด้วยนะคะ คือระหว่างทางอะตัวสัญญาที่เขาซื้ออะคือคืนเงินปีละ 300,000 300,000 300,000 นะคะ พอปีสุดท้ายอะเขาได้เงินก้อนอีกประมาณ 6 ล้านบาท แต่เพื่อนๆดูสิคะ เขาหยุดส่งค่าเบี้ยตั้งแต่กลางทางแล้ว เขาไม่ได้มีภาระที่จะต้องชำระเบี้ยแล้ว แต่บริษัทประกันเป็นผู้ดูแลเขาทั้งหมด แล้วผลประโยชน์ต่างๆ ที่เขาต้องได้จากประกัน เขายังได้ตลอดสัญญาเหมือนเดิมเลย และข้อสุดท้ายนะคะ ทุกวันของเขาที่เขาใช้ชีวิตนะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัว กรณีที่สูญเสียชีวิตขึ้นมาเมื่อไหร่ บริษัทประกันจ่ายตามทุนประกันที่เขาซื้อไว้ตั้งแต่แรกเลย เห็นไหมคะ วันนี้นะคะ หากเราเลือกว่าจะให้ใครเป็นคนที่ดูแลเรานะคะ เราก็จะได้การดูแลจากสิ่งนั้น วันนี้ถ้าเราไว้ใจให้บริษัทประกันนะคะ ดูแลผลประโยชน์ ดูแลชีวิต ดูแลครอบครัวเรา บริษัทประกันมั่นคงพอที่จะเข้ามาการันตีดูแลแบบรับประกันเราเต็มที่เลย เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ การวางแผนชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และแผนชีวิตที่ดีก็จะเป็นของคนที่มีการวางแผนที่ดีเท่านั้น แล้วคุณล่ะคะ เคยวางแผนที่จะทำประกันชีวิตหรือยัง แต่ถ้าใครนะคะ อยากทราบข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทำประกัน หรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำประกันชีวิต สามารถทักเข้ามาสอบถามที่ช่องพี่นะคะพี่นัตตี้นายหน้าประกันภัยค่ะ